ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนวัดชลประทานรังสฤษดิ์พร้อมร่วมเผชิญต่อต้านโควิดนะ <laughs> จะบอกให้
ทีแรกนึกว่ามาจากต่างดาว
ไม่ใช่ค่ะ มาจากสปสช.ค่ะ
อวิชชาเกิดมาเป็นมนุษย์ ดังคำพุทธาเตือนให้อาวรณ์จนมีผู้ดี
เต็มที่กับพี่น้องประชาชนยามทุกข์ยาก
เทศบาลนคร
เทศนครปากเกร็ด
สปสช.เทศบาลนครปากเกร็ดศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุและวัดชลประทานรังสฤษดิ์ที่นนทบุรีจับมือกันตรวจคัดกรองเชิงรุกแก่ภิกษุสามเณรและคนภายในวัดรอบวัด
เป็นผู้ในการโรงพยาบาลชลประทาน 7 ปีเกษียณปี 52 จากนั้นมาเปิดคลินิกจิตอาสารักษาพระในวัด 150 รูปทำบัตร 30 บาท รักษาฟรีหมด ถ้าหากพระใช้บริการมีส่วนต่างเบิกจ่ายไม่ได้ก็มีเงินบริจาค ผมก็ตามจ่ายทดแทนให้
โดยมีเทศบาลนครปากเกร็ดเข้าร่วมบริหารจัดการเนื่องจากเป็นเขตที่มีประชากรเยอะ
ผมได้ตั้งงบประมาณซื้อวัคซีน 230 กว่าล้านเพื่อช่วยรัฐบาลแบ่งเบาภาระในช่วงโควิดและดูแลพี่น้องประชาชนประมาณ 180,000 กว่าคนตรงนี้เป็นพื้นที่แดงเข้มดูแลพี่น้องประชาชนรวมทั้งพระภิกษุสงฆ์ทุกวัดในเขตเทศบาลนครปากเกร็ดรวมถึงวัดชลประทานรังสฤษดิ์โครงการนี้เป็นโครงการดีเชิงรุกตรวจ ATK พบเชื้อสวอปอีกทีช่วยพี่น้องประชาชนพระภิกษุสงฆ์
ขณะที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ร่วมมือสนับสนุนงบประมาณกับอปท.อยู่ก่อนแล้ว
โมเดลที่บอกก็คือวัดมีสถานที่พร้อมมีที่พักได้สปสช.ก็ยินดีสนับสนุนค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำได้ทั่วประเทศโดยเฉพาะนนท์มีวัดใหญ่ๆนายกเตรียมพร้อมที่ไหนสปสช.มีทีมเข้ามาช่วยดูทีมอาจารย์อุทัยดูแลผู้ป่วยท้องถิ่นจัดการสถานที่วัดอำนวยความสะดวกเกิดโมเดลแบบนี้ได้คนอยู่กับวัดวัดอยู่กับคนเนี่ยผมว่ามันเป็นความสุขจิตใจก็ดีด้วย
รัฐหนุนเรา
ให้เราไปช่วยประชาชน
สามประสานระหว่างวัดท้องถิ่นและหมอไปปลอเลยขอรับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พ.ศ. 2020พี่น้องมีโรคมีภัยโควิดมันร้ายเหลือใจโปรดจำไว้ป้องกันให้ดี สวมแมสล้างมือด้วยเจล รีบทำเร็วๆเอาสบู่ถูมือป้องกันได้ดีก็คือ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณน่าสนที่การตรวจคัดกรองเชิงลุกโดยวัดเป็นศูนย์กลางเกิดขึ้นแล้วในเขตของเทศบาลนครปากเกร็ดวัดชลประทานรังสฤษดิ์นนทบุรีนะ
แมสล้างมือด้วยเจล รีบทำเร็วๆเอาสบู่ถูมือ ป้องกันได้ดีก็คือ
<laughs> จะบอกให้
ที่ใดนั้นหรือคนเยอะอย่าไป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 